สำหรับปีการศึกษานี้บางท่านก็เป็นผู้ปกครองเก่าแล้วนะคะแล้วก็คงจะทยอยกันมาเรื่อยๆตามเวลาเราเปิด9 โมงวันนี้ก็เลทมานิดหน่อยประมาณ5 นาทีนะคะเพื่อรอผู้ปกครองนะคะตอนนี้ก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะผู้ปกครอง ของคุณครูรับผิดชอบในงานธุรการงานบริหารทั่วไปนะคะอาคารสถานที่นะคะซึ่งปีนี้เราก็ได้ตกแต่งหน้าตาของโรงเรียนไปบ้างพอสมควรหลังจากที่น้ำท่วม อย่างหนักหนาสาหัสเลยค่ะผู้ปกครองที่ผ่านมาประมาณเดือนตุลาปี 53 เราปิดเทอมเราต้องเลื่อนการปิดเทอมที่ 1ออกไป1 อาทิตย์นะคะหลังจากน้ำท่วมก็มีบูรณะ ซ่อมแซมหลายอย่างซึ่งต้องใช้งบประมาณมากนะคะเป็นงบประมาณที่จากท่านเจ้าของโรงเรียนทั้งนั้นเลยนะคะในหน่วยงานของราชการยังไม่ได้ ช่วยเหลืออุ้มชูเราเลยทำแต่ รายงานความเสียหายรายงานไปแต่ยังไม่ได้งบมาช่วยเหลือนะคะซึ่งต่างจากโรงเรียนรัฐบาลซึ่งเขาก็ได้ มาบ้างแล้วในส่วนหนึ่งแต่ของเรารายงานอย่างเดียวค่ะ2 รอบ 3 รอบแต่ยังไม่มีการช่วยเหลือเพราะฉะนั้น นะคะก็เป็นความกรุณาของท่านเจ้าของโรงเรียนละค่ะเราก็ต้องปรับปรุงนะคะสังเกตรั้วด้านข้างที่ท่านเห็นเนี่ยยังทาสีไม่เรียบร้อยเนี่ยพังหมดเลยค่ะผู้ปกครองเพราะน้ำมันมาแรงมากนะคะเพราะบริเวณทางเดินเนี่ยเราก็เล็งเห็นว่านักเรียนร้อนนะคะบางทีฝนตกเบาๆฝนตกเนี่ยนักเรียนเดือดร้อนเวลากลับบ้านนะคะท่านก็ทำให้มีร่มเงาแล้วก็ความสะดวกสบายขึ้นนะคะมีโรงรถอยู่ด้านหน้าเพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเกิดปัญหาผู้ปกครองมาส่งด้านในทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ นะคะบางครั้งมั่วกันหมดเลยทั้งนักเรียนทั้งรถเพราะฉะนั้นไม่เกิด ความปลอดภัยแก่ตัวนักเรียนนะคะเราก็ปรับปรุงให้รถจอดด้านนอกซะนะคะมีโรงรถอาจจะไม่เพียงพอในตอนเช้านะคะเดี๋ยวค่อยขยับขยายกันต่อไปด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะคะมีกำหนดไปเยอะแยะเลยค่ะผู้ปกครองแต่เราก็ต้องทำเพื่อลูกหลานของเราได้เกิดความสบาย